สวัสดีค่ะ พบกับส้มมะพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี คนวันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นไพ่แล้วต้องการอะไรจากสังคม สัปดาห์นี้ความหมายไพ่อะมันมีเรื่องของความแยกย้ายต่างคนต่างไปนะ ดูสิห้าดาบยืนมองเธอเดินจากไป เริ่มต้นสิ่งใหม่ แยกย้ายกันไปเติบโต เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจุดเปราะบางก็ได้นะสำหรับคนวันจันทร์ โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนคู่ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนงานก่อน จริงๆอาจารย์ว่าดีนะ คนวันจันทร์เนี่ยเก่ง ความหมายของไพ่ The Magic เห็นไหม ดาบถ้วยเหรียญคทา อู้เก่งรู้เยอะรู้มาก รู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่าง บางคนเรียนจบมาไม่ตรงสาย สามารถใช้ทักษะพรสวรรค์ทำมาหากิน คนวันจันทร์หาเงินเก่ง แต่แค่ใช้เงินเก่งเท่านั้นเอง การพูดการตลาด อะไรที่เกี่ยวกับโฆษกการพูดดี อะไรที่เกี่ยวกับนักมายากล หมอดู ดูดวง เรียนไพ่ เรียนอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข เพิ่มเติมได้ การงานอาจารย์ห่วงเพราะอะไรปะ เพราะมันมีไพ่ใบนี้ ห้าดาบจบไม่สวย การเปลี่ยนงานอ่ะ อาจารย์ว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่อาจารย์กลัวว่ามันจะมีจุดแตกหัก ยอมหักไม่ยอมงอ สุดท้ายแยกย้ายตายไม่เผาผีต่างคนต่างไปจบไม่สวย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่วางแผนจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้ มีโอกาสได้ ไม่ต้องรอให้ทะเลาะกันบ้านแตกแล้วค่อยลาออก ถ้าไม่ชอบไม่ตอบโจทย์เปลี่ยนได้เลย ย้ายได้เลย ธุรกิจกิจการ ก็ต้องระวัง เพราะว่าหุ้นส่วนเป็นตัวแปรสำคัญ คนทำธุรกิจและมีหุ้นส่วนวงเล็บนะ เอาไว้เฉพาะคนที่พร้อมลงเรือลำเดียวกันเท่านั้น ใครที่ความคิดตรงกันข้ามกันขัดแย้งกันปล่อยไปเลย จบไม่ต้องยื้อ เพราะมันจะจบไม่สวย ส่วนเรื่องของความรัก พูดตรงๆนะ ขอใช้คำว่า คนที่ไม่ใช่ สุดท้ายจะออกไปจากชีวิต อาจารย์ไม่ได้การันตีว่ามันจะต้องเลิกกันเสมอไป เพราะมันมีไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้คือเมจิกเชียน บุพเพสันนิวาส คู่กันแล้วอะ ทะเลาะกันบ้านแตกอะ มันก็ยังไม่แยกย้าย แยกเป็นสองกรณีนะ คนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอคู่แท้แน่นอน คนโสดไม่ต้องไปซีเรียสนะ คนโสดสบายสบายได้เจอคู่แท้แน่นอน แต่คนมีคู่เนี่ยแหละ ต้องวัดดวงนะ ถ้าคนวันจันทร์เชื่อเรื่องดวง ให้วัดดวงไปเลยโดยเฉพาะคนที่กำลังมีปัญหากัน ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าไม่ใช่บายบาย แต่อาจารย์กลัวความรุนแรงนะ อย่าทะเลาะกันถึงขั้นต้องใช้ความรุนแรง ยอมได้ก็ยอมบ้าง เห็นแบบนี้แล้วอาจารย์รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ ทำใจให้สบาย ทุกอย่างจะคลี่คลาย ปัญหาที่เจออยู่จะคลี่คลาย เรื่องเงินก็เหมือนกัน เรื่องเงินเนี่ยอาจารย์เตือนอยู่สองเรื่อง หนึ่ง ใช้เงินเกินตัว สอง ขัดแย้งกันเรื่องเงินทองและผลประโยชน์ ไอ้เรื่องหาเงินเก่งอาจารย์ไม่ห่วง เพราะอาจารย์บอกเราว่าคนวันจันทร์หาเงินได้หลากหลาย หาเงินง่าย หาเงินเก่งแต่ใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าเวอร์นะ รู้ไว้ว่าไหวไหม มีเงินเท่านี้แต่ซื้อของราคาเท่านั้นมันจะไหวหรือเปล่า ถามตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าไม่ไหวอ่ะ สุดท้ายกลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยแบกรับนะ หรือแม้แต่ความหน้าใหญ่อ่ะ ร่วมทำอะไรกันหลายๆคนน่ะ แต่สุดท้ายเขาเท ทิ้งหนี้ไว้ให้เราหนีสะบัดตูดเชิบ แล้วเราต้องใช้หนี้เห็นไหมยืนมองเธอเดินจากไปนั่งใช้หนี้แทนน่ะ ดูดีๆนะนะ แล้วมันจะมีเรื่องของความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ต้องระวัง แต่ก็ยังขอบคุณเบื้องบนนะ ที่ยังให้พรสวรรค์มาได้ทำมาหากินได้หาเงินง่ายเงินคล่อง โชคลาภไม่เด่นสักเท่าไหร่ แต่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ เลขเด่นเลขมงคลคือ หนึ่ง หก ห้า แถมเลขแปดให้อีกหนึ่งเลข หกหนึ่งห้าแปด นะคะ ของเสริมดวงเนาะ ไพ่นะมันเป็นไพ่บ้านแตก ไพ่แยกย้ายอาจารย์ให้รักใคร่กลมเกลียวกันนะ ให้พญานาคไปบูชานะ รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เสริมความรัก เสริมเมตตา คนรักคนเมตตาเอ็นดู โดยเฉพาะช่วงนี้ศัตรูเยอะ มีเกณฑ์จะแตกหักเนี่ย พญานาคนะรักกันไว้ เสริมทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ไพ่ใบเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับการใช้เงินเกินตัวใช่ปะ แสดงว่าเงินไม่เหลือไง นี่ค่ะ ใครเก็บเงินไม่อยู่ ใครเก็บเงินได้ไม่เหลือเลยเนี่ย พญานาคเป็นงูกินหาง กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด เพราะมันกินหางตัวเอง ก็กินวนๆอยู่อย่างนั้นนะ วนๆอยู่อย่างนั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของวงกลมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ส่วนสำหรับสุขภาพหอบหืด ภูมิแพ้ ของมีคม บางคนระวังการผ่าตัดไว้ด้วย ช่วงนี้ก็ไปศัลยกรรมก่อนเลย แก้เคล็ดนะ ไปทำนงทำหน้าก็ได้ เซนแม่นลางสังหรณ์ดี โดยรวมช่วงนี้ไม่แย่แต่ระวังความแตกแยกเนี่ยแหละ ทำบุญถวายใบมีดโกน เสริมดวงนะ ใบมีดโกน เสริมดวง ใครจะดูดวงส่วนตัว อาจารย์รับดูดวงส่วนตัว ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี หนึ่งคำถามเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อยู่ดีกินดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ